มึงลองไปคุยไป ลองไปว่าถ้าเกิดว่าสมมุติอ่ะเขาจะฟังคนที่ยศหรือจะอะไรอ่ะ มันก็ควรจะผลักดันคนที่เขา ไปในทิศทางเดียวกับเมือง ไม่ใช่ว่าตึงจนตึงจนเกิดปัญหาทุกรอบอย่างนี้มันไม่โอเคอ่ะ ให้พูดเลยนะ มันไม่โอเค เพราะขนาดกูพูดไปกูแบบพูดไปแม่งยังเถียง ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าเกิดว่าสมมติสอนอมีปัญหาก็ให้ดำมาเคลียร์แล้วกัน ถ้าจะฟังแค่ไอ้ดำอ่ะนะ กูไม่ซี
Remaining.
เอา
ตัวเดียวเหลือสุดท้ายอ่ะสุดท้ายข้างหลังอ่ะ
กู กูเอาพี่
Flawless.
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
Switching sides.
แต่เราไม่ก็เก่งกันนี่ว่ะ
ตัดภาพไปเมื่อเย็น
ที่เขาอาจจะหัดเล่นกันหน่อยเลย
A gift.
ใจมันจำ
นะครับอยู่ไหมครับ
ว่าไง
นะสวัสดีครับ
That works. That one's dead.
หัวตาคนละหนึ่งอ่ะ
ส
วัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสภาทุกท่านครับ สวัสดีครับ
นี่ก็มา
ค่ะนายอิน
สวัสดีครับ
แล้วนึงนะครับในอินกำลังเดือดเลยฮะ
นะนะน่าจะแบบว่าออกรบอยู่ท่ามกลาง
ศิลากำลังเดือดแล้วโทษที
อ๋อโอเคครับ ไม่เป็นไรครับ
เต็มเลยเออะ
ไม่ถ้าเดือดมากให้ผมสอนเต้นไหม
เกมตึงนะ
One enemy remaining.
สี่แปดพี่
พี่ไฮ สนใจเรียนเต้นกับ
ใช่ฮะ
นายอิน
ที่นี่มีมีมีร้องเพลงใช่ไหมวัดมิวสิกแต่ในอินสอนเต้นได้นะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ผลผลงานมีนะ ไปดูได้
มีผลงาน
ที่ไหนฮะขอขอขอลิงก์ได้ไหมอยาก
เอาลงไป
ไปหาให้ครับ
โอเคโอเคขอชมนิดนึงขอชมนิดนึงเห็นขายขายงานดีเหลือเกิน
เดี๋ยวดิปืนพกกับแม่งยิงเราไม่ตายคู่เดี๋ยวดิ
ก็ก็ถ้าใครเปิดกันในอินมาขอจบง่ายๆไม่ได้นะครับบอกให้
อ่า
แต่ขออนุญาต
หมายถึงเปิดอะไรเหรอคะ
เปิดเต้นนะฮะ
เปิดกระเจียวอะไร
thirty seconds
ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างวุฒ
ดูหลังให้พี่อยู่
ไม่ใช่เสียงไอ้เหี้ยเสียงในเกมใน gta ขวยเอ้ย
ตลกเลย
Spike planted.
วางไอ้บ้างไหน
ห้าม ขยับห้ามเดินนะคะ มารบกวน พี่บอลห้ามขยับตัวค่ะ
วุฒรอดิวุฒ
ไอพี่มันอยู่ตรงหน้าผมเลย มันมันอยู่ชิดที่ขวาแล้วพี่ เอาเอาลง ลองอย่างนี้แหละ
โอ้ย
เอ๊ะมันต้องเตะอย่างนี้พี่
เชี่ยนี่หลอกกูไปตายสัตว์ทำไมมึงวิ่งไปเลยเวน
ไม่ไม่พี่ผมก็บอกเราเตะกันที่อย่างเงี้ยแหละฟังแล้ว
คุณดีนาราพรครับคนดาวสิบแปดดวงครับกฤษดาขอบคุณมากครับผม
เอวาแจ้งเรื่องอะไร
Pick something nice to kill them with. It's the least we can do.
อ้าวจบแล้ว
Defenders win.
เดี๋ยวแป๊บนึงคุยกับอินแป๊บนึงเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นต่อเลยเดี๋ยวเล่นต่อเลย
คุยนายอินกันเนี่ย
เออนี่ไงพับจอกัน อิน
มาแล้วครับนายอิน
เอาสรุปคืออยากมาทำงานร่วมกันใช่ไหม
คือคือผม เอาจริงๆผมว่าอยาก แต่ เมื่อวานก่อนหน้าเนี้ยผมได้คุยกับคุณหมวยแล้วผบ ผมยังดูว่าคุณหมวยไอ้กรมตำรวจนะครับมันยังขาดคนที่จะกล้าเล่น หรือคนที่ไม่กลัวอะไร ในการกล้าชนในปัญหาต่างๆคือตอนเนี้ยถามว่าผมอยากไหมผมอยากการอำนาจแบบตัดสินใจแบบเด็ดขาดหรือว่ากล้าที่จะชนกับแก๊งไหนๆไม่ว่าแก๊งไหนก็ตามใน WhatCity อ่ะ มันยังมันยังไม่มีแล้วผมเป็นห่วงเรื่องนี้ในกรณีที่ว่าเวลาคุณหมวยหรือผบ ไม่อยู่ พอจะเข้าใจไหมครับนะ ก่อนหน้านี้ผมมาอยากมาเล่นแต่ถ้าตรงนี้ไปมันจะขาดตรงนี้ไปมันอาจเป็นสีสันหนึ่งของประเทศ WhatCity
บอกเขาไปดิ ว่า ว่ามันควรจะเลื่อนคนที่ทำหน้าที่แทนรองรับในช่วงที่เขาไม่อยู่ได้ขึ้นมาเป็นรองผบได้แล้ว ใช่ปะล่ะ มันควรจะขึ้นมาเป็นรองผบได้แล้วอิน
ครับครับนะ
ไม่งั้น
เข้าใจเขา
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ
แต่เขาไม่ขยับอินขึ้นมา
ไม่งั้นไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ
ตอนนี้ตอนนี้ผมไม่ได้หวังเรื่องตำแหน่งอะไรครับนะผมผมไม่ได้หวังเรื่องตำแหน่งแต่ยังยังยังมีตำรวจที่ยังกล้าเล่นไม่กี่คน แบบว่ากล้าเล่นจริงๆแบบกล้าสั่งจริงๆอะไรเงี้ย
ก็ถึงบอกไงว่า ถ้าเกิดว่ามันมีคนที่เหมาะสม ถ้ามันมีคนที่เหมาะสมมันก็ควรจะต้องผลักดันไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาไปอยู่ในจุดที่เขาอึดอัดจนต้องล่ำลากันไป มันไม่สมควรนะ แต่ก็ต้องพูดตรงๆไม่อยากก้าวก่ายเรื่องตำรวจเพราะ มันไม่เอาอะไรเลยมันไม่ฟังอะไรเลย เพราะมันจะคิดว่ามันอาจจะสายตรงคุยกับไอ้ดำได้หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่มัน แล้วแต่มันจริง
ๆครับครับนะ
ดูปากกูสิ
ใครทาแป้งให้อ่ะ
ผมก็อยากมาทำนะนะงานสภาคือ จริงๆก็ผมว่ามัน
อุ้ยขอโทษครับวรรณพร
มันมันอย่างนี้นะ สิ่งที่ผมชอบนะ ก็คือกฎอ่ะ มีตั้งไว้ ทุกคนต้องเคารพกฎ แต่ในกฎนั้นอ่ะ ที่กฎที่ตั้งไว้อะมันไม่จำเป็นจะต้องตรงฉินขนาดนั้น มันอาจจะหย่อนยานเพื่อ มันอาจจะหย่อนลงไม่ใช่
ยืดหยุ่นยืดหยุ่นยืดหยุ่นหย่อนยานนั่นห
โทษทีนะ อาจจะยืดหยุ่น
ำนั่นมันอีโบ
นั่นแหละ นั่นแหละครับ และอีกอย่างก็อยู่กันแบบนี้ด้วย
มึงลองไปคุยไป ลองไปว่าถ้าเกิดว่าสมมุติอ่ะเขาจะฟังคนที่ยศหรือจะอะไรอ่ะ มันก็ควรจะผลักดันคนที่เขาไปในทิศทางเดียวกับเมือง ไม่ใช่ว่าตึงจนตึงจนเกิดปัญหาทุกรอบอย่างนี้มันไม่โอเคอ่ะให้พูดเลยนะ มันไม่โอเค เพราะขนาดกูพูดไปกูแบบพูดไปแม่งยังเถียง ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าเกิดว่าสมมติสอนอมีปัญหาก็ให้ดำมาเคลียร์แล้วกัน ถ้าจะฟังแค่ไอ้ดำอ่ะนะกูไม่ซีลดภาระกูด้วย กูไม่ต้องดูแลตำรวจอะไรมากด้วย ปล่อยมันโดนมาเอง แต่ทางออกมันก็มี มันก็ต้องหาคนที่มันเหมาะสมขึ้นมา แล้วก็ต้องทำให้เขารับฟัง แค่นั้นเอง ง่ายๆ เพราะที่ผ่านมามึงพิสูจน์ทุกอย่างแล้วอ่ะมันมันไม่ใช่แค่ว่า มึงพยายามที่จะทำให้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ แต่มันคือมันคือมึง เพราะถ้าเกิดว่าคนที่มันพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างโดยที่ไม่เป็นตัวเองอ่ะ มันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ แป๊บเดียวมันก็เฮี้ย แต่เนี่ยมันคือมึง มึงทำแบบเดิมมาตลอด เขาควรจะพิจารณาได้แล้ว กลับไปคุยกับหมวยใหม่เถอะ เรื่องจะทำงานสภาถามว่าไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงนั้นได้ มันก็ต้องมีอะไรที่ต่อรองกับพวกเด็กกระโปรงพวกนั้น หลายๆคนในสอนอดีนะ ดี ลองไปเปลี่ยนดูดิ ท้าทายนะ สนุกดีอะ
ครับนะ
อยู่ตรงเนี้ยพร้อมต้อนรับเสมอ ไปทำตรงนั้นให้เต็มที่ แล้วกูจะคอยดูมึงแล้วกัน
ครับขอบคุณครับนะ
ไปเถอะไปคุยกับหมวยเถอะ ทุกอย่างมันอยู่ที่ตำแหน่งละว่ามึงจะสั่งการคนได้มากแค่ไหน บอกไว้แค่นี้เรื่องสภาไม่มีปัญหา ถ้าเกิดว่าสุดแล้วจริงๆยินดีต้อนรับ
ได้ครับนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณสวัสดีท่านครับ
โอเค โชคดี
ครับครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคน
โชคดี
แท็กแท็กเจออย่างที่
พี่ไห่ส่งให้แล้วในดีซี
ครับ
โอเคโอเค
นะและว่าแต่น้าสนใจสนใจให้ผมสอนเต้นไหม
เขาจะท้าป่ะ
ไม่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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอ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 เล่นวาโลแบบดุเดือดกันโอเค
โอเค ได้ครับได้ครับ ไปแล้วครับนะ
เฮ้ยที่เดิมเว้ยทุกคน
ครับครับยินดีครับ
รับทราบค่ะ
พี่เอ็น